สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ถ้าทีม Justice League นั้นมาต่อสู้กับทีม Avengers เนี่ย ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ครับผม ในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนั้นได้ตอบกันมามากมาย และในตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้ว เรามาฟังกันเลยดีกว่าครับผมว่าชาว Comic World นั้น เขามีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง จะเป็นทีม Justice League หรือว่าทีม Avengers กันแน่ ไปฟังกันเลยครับ Justice League สิครับ มีคนเหนือเทพมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็น The Flash Superman Aquaman โอ้โห แต่ละคนนี่เก่งทั้งนั้น เก่งเวอร์กันหมดครับผม Avenger ครับผมเพราะ The Hulk มีพลังไม่สิ้นสุด ก็จริงนะครับ The Hulk นั้นโกรธได้ไม่สิ้นสุดครับผม Avenger ครับเพราะผมชอบมาเวลอันนี้คือมึงไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลย บอกกันมาเลยตรงๆว่ากูชอบมาเวลกูเลยเชียร์มาเวลอย่างนี้ใช่ไหมคนนี้นะครับผมรู้นะครับว่าน้องนั้นชอบฮีโร่มาเวลมากๆ แต่กรุณาเถอะครับ กลับไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่นะครับผมเขียนชื่อผิดมาเป็น10 10ตัวเลยเนี่ยปาปาปากลับไปตั้งใจเรียนใหม่นะครับผมมาเวลครับเพราะฮีโร่เยอะกว่า DC มากๆ ไม่ต้องสู้กันเลยแค่เห็นฮีโร่ก็รู้แล้วว่ามาเวลชนะ ใช่เหรอวะกูว่า DC ก็ฮีโร่เยอะพอๆกันนะ อันนี้มึงต้องลองไปดูกันเอาเองแล้วล่ะ Avenger ครับผมเพราะกูเชียร์ไอรอนแมนอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวล้วนๆไอ้นี่ก็อีกคนครับผม Avenger ครับเพราะโหดสุดคือ The Hulk มีพลังไม่สิ้นสุดแน่นอน คือแบบเชียร์กันแบบไม่ต้องสนใจเลยเลย กูชอบมาเวลกูเชียร์มาเวลเรามาฟังทางฝั่ง DC กันบ้างดีกว่าครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างจริงเลยครับ Justice League นั้นยังไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยว Avenger มันก็ตีกันเองข้างในนั่นแหละ ตายห่ากันเองก่อน จริงครับ Avenger เป็นทีมที่ตีกันเองบ่อยมากๆ แต่ไม่สนนะครับผม Avenger ถึงจะตีกันเองเนี่ยก็ยังสามารถชนะ Justice League ได้ครับผม Avenger นั้นมี Scarlet Witch อยู่ เพียงแค่เธอพูดว่า no more DC นะครับ Avenger ก็จะชนะไปในทันที Avenger ครับเพราะมีผมอยู่ด้วย เดี๋ยวก่อนมีมึงอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ JJ คนอยู่ใน Avenger ด้วยนะครับ มึงดูหน้าเอาไว้ นี่คือสมาชิกใหม่ของทีม Avenger ทีม Justice League สิครับ เพราะว่ามีแบทแมน ทีมไหนก็คงไม่สู้ทีมเดดพูลหรอกเนาะ เดดพูลชนะทุกคน แต่คงไม่มีทีมไหนสู้ทีมนี้ได้แล้วจริงๆครับผม ผมว่าทีมลิเวอร์พูลต้องชนะแน่นอน ขวัญใจเด็กหง ตอนนี้ฟอร์มดีครับ ให้ไปก่อนนะ เดี๋ยวรอมึงก่อนนะลิเวอร์พูลเอ้ย ตอนนี้มึงฟอร์มดีด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ แต่สำหรับตัวผมนะครับผมสำหรับผมนั้นผมคิดว่า Justice League ชนะนะครับ ดูจากปริมาณแบบคุณภาพของทีมแล้ว Justice League อาจจะมาน้อยแต่100%นะครับผมมาน้อยก็จริงแต่แบบโอ้โห แต่ละคนนี่มึงคับแก้วสุดๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Flash Superman Batman อ่ะ กูให้แค่ 3 คนนี้ก็ได้ ยังไม่ต้องรวมไปถึง Aquaman หรือ Wonder Woman นะ ขอแค่ 3 ตัวก็พอเนี่ย Batman Superman The Flash 3 ตัวนี้นะ จบเลยครับผม Avenger นี่น่าจะโดนเก็บเรียบ และนี่นะครับก็คือความคิดเห็นของผมนั่นเอง ฟังนะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นเท่านั้น มึงจะคิดยังไงก็เชิญเลยตามสบาย แล้วแต่คนนะครับเรื่องนี้ซึ่งเรารอดูกันได้ในอีเวนต์ Justice League ปะทะ Avenger นะครับผม ซึ่งอันนั้นก็ต้องรอกันไปนะครับ ไม่บอกว่าจะมาตอนไหนหรอกแต่มาแน่นอนนะครับผมอีกไม่นานนี้แน่นอน และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วคำถามในครั้งต่อไปก็คือ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเลือกฮีโร่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมสามารถแปลงเพศมันให้กลายเป็นผู้หญิงได้ท่านผู้ชมนั้นจะเลือกใครให้เปลี่ยนเพศมาเป็นผู้หญิงครับผมตอบกันมาเยอะๆนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน